โลกออนไลน์กำลังให้ความสนใจกับคุณครูท่านหนึ่งที่ออกมาเปิดเผยถึงความเป็นครูที่นักเรียนไม่แม้แต่เคารพ และเผยภาพให้เห็นข้อความหยาบคายจากเด็กนักเรียนที่ไม่พอใจเดินตรงไปเขียนกระดานดำว่าควาย หลังถูกครูผู้สอนยึดโทรศัพท์มือถือกลางห้องขณะเรียน โดยระบุว่าเมื่อเข้าห้องสอนบอกให้เก็บโทรศัพท์เริ่มเข้าเนื้อหา ก็บอกให้เก็บโทรศัพท์ทบทวนเนื้อหา ก็บอกให้เก็บโทรศัพท์ รอบที่สามฉันเดินเข้าไปยึดโทรศัพท์และบอกให้มาสอบเพื่อแลกเอาโทรศัพท์คืน คะแนนไม่มีสักช่อง นักเรียนลุกขึ้นยืนและเดินผ่านหน้าดิฉัน เดินผ่านดิฉันขณะสอนอยู่ เพื่อนนั่งฟังอยู่และเดินไปทางกระดานดำ หยิบชอล์กขึ้นมาเขียนแล้วเดินกลับไป ตอนส่งงานเอางานที่จดไม่ครบไม่เสร็จมาส่ง ดิฉันบอกว่างานไม่ครบนะ อุตส่าห์เอาสมุดเพื่อนที่ครบมาเปิดให้ดู แต่นักเรียนไม่ดู เอื้อมมือมาหยิบโทรศัพท์และเดินสะพายกระเป๋าออกไปม.หนึ่ง ขนาดนี้ต่อไปขนาดไหน ครูไม่มีสิทธิ์ดุเด็ก ครูไม่มีสิทธิ์ตีเด็ก ครูไม่มีสิทธิ์แสดงกิริยาท่าทางไม่เหมาะสมหรือรุนแรงกับเด็ก ครูต้องเป็นผู้มีสติละวางอารมณ์ให้ได้ ครูต้องไม่พูดจารุนแรงกับเด็ก ครูต้องมีจรรยาบรรณ ใช่ ครูต้องเป็นผู้รู้ผู้เบิกบาน แต่ฉันก็เป็นคนผู้หนึ่งที่มีความโลภโกรธหลงมีจิตใจเช่นกัน หลังจากเรื่องราวดังกล่าวถูกแชร์ออกไปก็มีคนเข้ามาให้กำลังใจคุณครูอย่างล้นหลาม พร้อมวิพากษ์วิจารณ์สนั่น ไม่ว่าจะเป็นสู้ๆครู ครูควรแจ้งผู้ปกครองให้อบรมมารยาทไหม พี่เคยเจอคำนี้เวอร์ชั่นที่ไม่มีสระอา เป็นกำลังใจให้ครู รักนะ กอด คุณครู ยุคที่เด็กทำทุกอย่างได้กับครู เป็นที่ระบายอารมณ์ของเด็กนักเรียน โลกจะกลับตาลปัตร สิ่งไหนที่เราไม่เคยทำกับคุณครูของเรา นักเรียนสมัยใหม่ทำหมดนี่คือความจริงที่ครูพบได้หลังเรียนออนไลน์ สอง ปี